ชานเกมเมอร์ นี้ดิอันนี้ดิเออเอออันนั้นแหละเอออันนั้นแหละเฮ้ยไม่ใช่อันนี้ดิ อันนี้จับอันนี้
เอ้ย
เฮ้ยจับอันนี้
ไม่ได้จะจับจับสี่เหลี่ยมไม่ได้จะจับเก้าอี้
จับ เออเออเฮ้ยเฮ้ยไม่ได้จับตรงนี้ พี่เนย
เพราะฉะนั้นเอ้ยเอ้ย
เออเฮ้ยเฮ้ยได้ได้ป่ะอ๋อเดี๋ยวพระชาไปจับอันนู้นพันมีจับสามเหลี่ยมนะพระชาจับอันนี้นะ
จะจับได้แล้ว จับได้แล้ว จะจับได้แล้ว โอ้ย
โอ้ย
ตีนยังไม่รักดีเลยเอ้ย
โอ้ยตีนไม่รักดีเหรอ เดี๋ยวนะอ่าอ่ามาดีอะมาดีอะอ่าได้แล้วได้แล้วได้แล้วเออเฮ้ยอย่าสั่นดิอย่าสั่นมืออย่าสั่นเนี่ยโอ้ยทำไมมือมันสั่นอย่างนั้นอะเอ้ยเอ้ยได้แล้ว
เออ
ได้แล้วเอ้ยเป็นไงเป็นไง
เอ้ย
มาดีอะมาดีอะ
จะจับสี่เหลี่ยมไม่ได้จะจับเก้าอี้ จะจับไอ้สี่เหลี่ยมข้างล่างไม่ได้จะจับเก้าอี้เว้ย
เอา เอาเก้าอี้ออกก่อนเอาเก้าอี้ออกก่อน เอาเก้าอี้ออกเออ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 เอาเก้าอี้ออกก่อนเอาเก้าอี้ออก
เอ้ยเอ้ยจะจับ เสือ
เอาเอาเก้าอี้หายไปไหนฮะเอาเก้าอี้หายเอาเก้าอี้ทะลุบัก เอาเก้าอี้หายเอาทีนี้ทางโล่งแล้วมาเลยทางโล่งแล้วไปเลย
เออ โอ้ยจับไปเลยโอ้ย
จับได้ปะ
โอ้ย
เดี๋ยวพระชาจับเองพระชาจับเอง
จับ
พระชาจับเอง
จับได้แล้ว
ได้ยังได้ยัง
เออ เออ
เฮ้ยเก้าอี้โผล่โอ้ยแบนโอ้ยเก้าอี้ทับ
เดินแค่
สวัสดีครับสวัสดีครับโยโยโยสวัสดีครับวันนี้เราจะมาทำอะไรกันนะฮะ Walk Simulator นะฮะการเดินแบบชิวๆใช่ไหมฮะ
โอ้ ย ใช่ ใช่
การเดินแบบชิวๆนะฮะจะเป็นยังไงนะฮะ
ชิวมา
จะมาชมกันเลยฮะไหนๆฮะ
ก กูจุกูใจ
ทำไมตัวโยกอย่างนั้นนะ
ใจดีใจ
ทำไมตัวโยกอย่างนั้นนะฮะ
ใจดีใจ
ทำไมตัวกระดอกกระแดกอย่างนั้น
ใจ
เอาเลยปะล่ะเอาเลยปะล่ะ
เอาเลยเลย
เอาเลยเอาเลยเอามาแข่งกันปะล่ะแข่งกันปะล่ะแข่งกันปะล่ะ
ในสภาพนี้แหละ เอาสภาพนี้แหละเออ
ทำไมขาฉีกงั้นนะเอาเลยฮะ
ได้ ได้ได้
เอาเลยฮะไปเลยฮะขยับเลยฮะดึงดึง
เออ
ดึง
เออได้
ตามมาเดี๋ยวเอ้าทำไมตัวอ่อนงั้นน่ะ
เออได้
เออเยอะเออเยอะมาดิฮะ
เออ เออตัวอ่อนอ่าตัว
ทำไมตัวอ่อน
ตัวอ่อนอ่า
ไอ้ชื่อพวกนี้ประชาข้ามมาได้แล้วฮะมาเลยฮะมาเลยฮะ
ตัวอ่อน
เอ้ย
โอ้
เออเอออย่าไปเตะเพื่อนนะอย่าไปเตะเพื่อน
โอ้จะออกจาก เออเออเออ
จะไปเกี่ยวเพื่อนทำไมล่ะตามมาเดี๋ยวตามมาเดี๋ยว
เออ
อุ้ยแซงเหรอแค่นี้แซงเฮ้ยเฮ้ยรถเฮ้ยแซงแซงแซงอุ้ยเงยมาตามมาเดี๋ยว
เออ เออ
โอ้ยปิวโอ้ตกด่านเลยเหรอ
ตกแม่ตายเออ
ตายตาย
เอ้ย
เฮ้ยรถมารถมาเดี๋ยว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 โอเคโอเคให้รถผ่านไปก่อนโอเคโอเคเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวรถมารถมา
เอ้ย
จะได้ผ่านหรือเปล่าวันนี้เดี๋ยว
เอ้ย
ปิวปิว
เอ้ย เอ้ย เอ้ยขาเตะฝรั่ง เออ
เออค่อยๆมาไปเลยครับไปเลยมาเลยครับมาเลยครับเฮ้ยอึ๊บอึ๊บอึ๊บเอ้ยมาเดียมาเดียเอาเอา ปิวไปแล้วปิวไปแล้วแค่บังคับขาสองข้างเองฮะซ้ายขวาซ้ายอะท่องเอาไว้ซ้ายขวาซ้ายเอาซ้ายขวาซ้ายเอา
ได้ ได้ ได้กว่าได้
ซ้ายขวาซ้าย เฮ้ยมาแล้วมาดีฮะมาดีฮะโอ้ผ่านผ่านถนนเส้นแรกมาแล้วฮะมาดีฮะมาดีฮะโอ้โหรอบนี้สองเลนเลยฮะเลนเดียวก็ว่ายากฮะโอ้ปิวเอ้า
เฮ้ยได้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 
เอ้าเป็นดีไปอีกเอา รอด้วยรอด้วย โอ้
ได้แล้วผ่านแล้ว
โอ้โหยังจะมีบันไดอีกเหรอยังจะมีบันได
ได้ได้
<laughs> เหนื่อย
ก็ปีนอย่างนี้ไงปีนอย่างนี้ไง
โอ้เดินธรรมดาก็ลำบากแล้วยังจะมีบันไดอีกเหรออึบจะ
เอออึบอึบ
โอ้ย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 ขึ้นมาโอ้ยตัวอ่อนเอาเพื่อนล่วงไปแล้วเอาเอาเพื่อนล่วงไปแล้ว
อึบ อึบ อึ บ เอ
เอาแล้วไปไหนต่ออ่ะอึ๊บ
อึ บอะ
เจ้าเจ้าเจ้าโอ้ยโอ้ย
อึบ
เฮ้ยขึ้นลิฟต์เหรอขึ้นลิฟต์เหรอ
อึ บ
เฮ้ยขึ้นลิฟต์ขึ้นลิฟต์ขึ้นลิฟต์ได้ด้วยโอ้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 ยตัวอ่อนโอ้ยโอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยตัวกระเด้งโอ้ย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 ติดบั๊กโอ้ยโอ้ยโอ้ยติดบั๊กโอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยโอ้ ยลิฟต์ทำไมมันไม่นิ่มนวล มันไม่นิ่มนวลเลยอ่ะโอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ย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 ตายแล้ว
โอ้ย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 มาตรงนี้โอ้ยมาดีฮะมาดีโอ้โหยังจะมีใครทิ้งเปลือกกล้วยไว้เนี่ย
ผัดมีจับใครเนี่ย
โอ้
มีจับใคร
ยโอ้ยมาตามมาเลยฮะตามมาเลยโอเคฮะมาเลยฮะ
ผัดหมี่จับใครเนี่ย
ไม่ไม่รู้ดิไม่รู้ดิ
ว้า
เอาเอาล่วง
เออ ช่วยด้วยติด
โอ้ยโอ้
ช่วยด้วย
ไหนอะ
ช่วยด้วย
เอาบักติด
ติด ช่วยด้วย ช่วยด้วยช่วยด้วย โอ้ยโอ้ย
เอาเอาไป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 โอ้โหยังจะมีกล้วยให้ลื่นอีกโอ้ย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 มาดิ
โอ้ย พ่อชายอย่ามาเบียดบีดิ
เดินธรรมดาก็ลำบากแล้วโอ้ยลื่นลื่น
โอ้ย โอ้ยโอ้ย
ลื่นเปลือกกล้วยเหรออุ้ยอันนี้อะไรอ่ะอุปสรรคโอ้โห
ช่วยด้วยฉันกลัว เดินบนสะพาน
โอ้โห
โอ้ยผู้ชายอย่ามาเบียดดิโอ้ย
เออให้ฉันเดินสะดวกเถอะไอ้สองโอ้ยโอ้ยให้เดินสะดวกเฮ้ยอะไรอ่ะมันให้ทำอะไรอ่ะกดโอ้โห
ให้กดกด
ใช้มืออีกเหรอยังจะมีมืออีกเหรอเดี๋ยวนะมันบอกให้ใช้มือฮะใช้มือโยกฮะ
จับ
อ่าโอเคโอเค
พันมีจะไปจับใครอีกเนี่ย
<laughs> เขาให้จับอันนี้เออเออเอาเอาจับใครวะเอาเอาเออเออเออ เออเออเออ
อย่ามายุ่ง
เออ เออจับจับเออจับเออเออเอาเอาเออเอาโยกดิโยกดิโยกดิฮะโยกโยกดิฮะโยกเออ
พัน ไม่ได้
โยก
ช่วยด้วยเอ้ยมันมีติดช่วยด้วย
เดี๋ยวนะโยกไงอ่ะเดี๋ยวนะกดโยกยังไงก่อนกดโยกยังไงก่อน
ช่วยด้วย ช่วยด้วยพ่อชายช่วยด้วยช่วยด้วย
โอ้ยล่วงเลยเดี๋ยวโอ้ยไม่นะเออ
ช่วยด้วยมีติดช่วยด้วยมีติดอ้า
โอ้
เอ้ยเออตัวอะไรเออ
แล้วตัวอ่อนโอ้โหแล้วต้องเริ่มใหม่เลยเหรอมองลงมองลงเพื่อดึงลงมองลงเพื่อดึงลงมองลงเพื่อดึงลงไงวะ เฮ้ยนี่ไงนี่ไงเฮ้ยเปิดแล้วไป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 ประชานกดไว้ไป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 อ๋อมองลงเพื่อดึงลงเอางงเลยโอเค
เออ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยรอด้ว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 ยโอ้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 ยมาดีฮะมาดีฮะ
เออโอ้ย
เฮ้ยอย่าเบียดกันอย่าเบียดกันโอ้ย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 ไอ้สองให้ให้พี่เดินสะดวกเถอะไอ้สองโอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยรอ
โอ้โหยังจะมีลังลังไม้อีกเหรอเนี่ยโอ้ยเดินธรรมดาก็ว่ายากแล้วยังจะมีลังไม้เอาเอา
มันจะตกอยู่แล้วเนี่ย
อืมเอามาดีอะมาดีอะ
เดินแค่นี้เดินยากจะตายแล้วเนี่ย
มาดีอะ มาดีอะเอ้ยจะ
แค่นี้เดินยากจะตายแล้ว เป็นคนเนี่ยยังเดินสะดวกกว่าเลย
เฮ้ย เฮ้ยอันนี้อะไรอีกอ่ะ
เป็นตัวสีเดียว
อันนี้อะไรอีกอ่ะให้ทำอะไรอีกอ่ะ
เอ้ย ไอ้เตะแก้ว
เฮ้ยอะไรฮะเฮ้ยจะเพื่อนเป็นอะไรร่วง
พ่อชายเราปีนข้ามไปได้ไหมปีนข้าม
นั่นน่ะดิปีนข้ามได้ไหมปีนข้ามได้ไหม
เนี่ยปีนข้ามเลยปีนข้ามเลย
เออปีนได้ไหมไม่ได้อ่ะไม่ได้ไม่ได้ตัวอ่อน เออเออเออเฮ้ย
มาด้วย
มันบอกให้กดอะไรอ่ะเดี๋ยวนะกด X เหร้อ
เอ ย
อ่าอ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไงนะนี่ไง
เอ้ย เอ้ย
อ๋อเปิดประตูเปิดประตูเดี๋ยวนะ
เปิดประตูเปิดประตู
เปิดประตูเปิดประตูไงก่อนเปิดประตูไงก่อนเดี๋ยว
จับจับ
เอ้ยเอ้ยนี่ไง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 นี่
จับ โอ้ยโอ้ยติดติดอย่าโอ้ยโอ้ย
เอ้ย อย่าอย่าอย่าดันดิอย่าอย่า
มันมีติดไม่ได้
อย่า อันนี้อย่าดันดิ เดี๋ยวเอาถอยก่อนถอยเอามันมีลองเปิดเอามันมี
เออ เออ
เออเออไอ้จับตรงที่ประตูจับที่โอ้โหการเปิดประตูนี่มันง่ายมากเลยนะ
อ่ะ จับ
เออเออแค่เปิดประตูมันจะยากเย็นอะไรนักหนา
จะ
เอาจับดึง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 เปิดประตูดึง
เออ โอ้ยโอ้ย จะ จับเอ้ย
เอาใช้มือจับไม่ใช่เท้าจับ
จับเฮ้ยจับเลยจะอ่อนไปไหนเนี่ย เฮ้ย
โอ้ยน้ำตาไหล
เอามือจับดิวะ
มันมีออกมาเดี๋ยวว่าชานเปิดเองเอาตัวอ่อนตัวอ่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ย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  เออ โอ้ยเริ่มใหม่เหรอเนี่ย
จับเลย
มันล่วงอ่ะ
จับ
เขาใช้มือจับไม่ใช่เท้าจับ ใช้มือจับ เฮ้ยใช้มือเอาเอาเอาตัวอ่อนเอา
ใช้เท้าจับได้ไหมอ่ะใช้เท้าจับได้ไหม
ไปเลยประชานเปิดให้ประชาน
ไม่พี่จะไม่ยอมแค่นี้หรอก
เออแค่เปิดประตูมันจะยากอะไรอะ เดี๋ยวไหนดูดิ ไหนการเปิดประตูนี่เขาเรียกดูเบสิกการเปิดประตูของพ่อชาญดูดูดูนี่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 เอาแล้วออกไงเออเออเอาเอ้ยมาดีแล้วมาดีแล้วเออนี่ไงนี่ไงเอ้ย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 ได้แล้วเอ้ยเอ้ยเร็วเร็วเร็วเฮ้ยตามมาดิ
แขนติดโอ้
ติดบั๊กติดบั๊ก
เอ้ย
นี่การเปิดประตูเป็นเรื่องง่ายๆอะ
ง่ายตรงไหนเนี่ยใช้เท้าจับจับก็ยังไม่ได้เลยเนี่ย
มาเลยฮะมาเลยฮะมาเลยฮะ
ตัวจะตายอ่ะ
อันนี้อะไรเกี่ยว
มือมันไม่รักดีอ่ะมือมันไม่รักดีอ่ะ
มือมันไม่รักดีอะ
เอ้ยเอ้ย
น้ำหูน้ำตาไหล
เดินแทบจะไม่ถึงทางแล้วเนี่ย
โอ้ยโอ้ย
โอ้ยนะ
อันนี้
จะมาเอาสีเดียวก็อีกก็โอ้ยเหรอ
อุ้ยอะไรอ่ะอันนี้คืออะไรอ่ะโอ้โห ให้จับสิ่งของใส่ลงไปฮะตามตามรูปลักษณ์มานะโอ้โหอะไรกัน
จับแทบจะไม่ได้เลยเนี่ยโอ้ยเหรอ
เดิน เดินก็ลำบากแล้วจะให้จับสิ่งของอีก ไปเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเออเออเอออันนี้ดิอันนี้ดิเออเอออันนั้นแหละเอออันนั้นแหละเฮ้ยไม่ใช่อันนี้ดิ อันนี้จับอันนี้
เอ้ย
เฮ้ยจับอันนี้
ไม่ได้จะจับจับสี่เหลี่ยมไม่ได้จะจับเก้าอี้
จับ เออเออเฮ้ยเฮ้ยไม่ได้จับตรงนี้ พี่ได้
พ่อชายเอ้ยเอ้ย
เออเฮ้ยเฮ้ยได้ได้ป่ะอ๋อเดี๋ยวพระชาไปจับอันนู้นพันมีจับสามเหลี่ยมนะพระชาจับอันนี้นะ
จะจับได้แล้ว จับได้แล้ว จะจับได้แล้ว โอ้ย
โอ้ย
ตีนยังไม่รักดีเลยเอ้ย
โอ้ยตีนไม่รักดีเหรอ เฮ้ยเดี๋ยวนะอ่าอ่ามาดีอะมาดีอะอ่าได้แล้วได้แล้วได้แล้วเออเฮ้ยอย่าสั่นดิอย่าสั่นมืออย่าสั่นเนี่ยโอ้ยทำไมมือมันสั่นอย่างนั้นอ่ะเอ้ยเอ้ยได้แล้ว
เออ
ได้แล้วเอ้ยเป็นไงเป็นไง
เอ้ย
มาดีอะมาดีอะ
จะจับสี่เหลี่ยมไม่ได้จะจับเก้าอี้ จะจับไอ้สี่เหลี่ยมข้างล่างไม่ได้จะจับเก้าอี้เว้ย
เอา เอาเก้าอี้ออกก่อนเอาเก้าอี้ออกก่อน เอาเก้าอี้ออกเออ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 เอาเก้าอี้ออกก่อนเอาเก้าอี้ออก
เอ้ยเอ้ยจะจับ เสือ
เอาเอาเก้าอี้หายไปไหนฮะเอาเก้าอี้หายเอาเก้าอี้ทะลุบัก
เออ
เก้าอี้หายเอาทีนี้ทางโล่งแล้วมาเลยทางโล่งแล้วไปแล้ว
โอ้ยจับไปเลยโอ้ย
จับได้ปะ
โอ้ย
เดี๋ยวพระชาจับเองพระชาจับเอง
จับ
พระชาจับเองได้ยังได้ยัง
จับได้แล้ว เออ เออ
เฮ้ยเก้าอี้โผล่โอ้ยแบนโอ้ยเก้าอี้ทับ
จับจับจับ
โอ้ยช่วยด้วยเก้าอี้ทับอ่ะเอาทำไงอ่ะเอาแล้วทำไงอ่ะเอาเอาอุ้ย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 โอเคมาดีมาดี
โอ้ยโอ้ย
โอเคโอเค
เออ
โอเคโอเคโอเคเก้าอี้เก้าอี้เก้าอี้ไม่เป็นอุปสรรคเราแล้วเออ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 เฮ้ยอะไร
โอ้ย เออ
เดี๋ยวนะ อย่ามาบังดิอย่ามาบัง เฮ้ยเดี๋ยวนะ
อ่าไม่บอกไม่บอก
โอ้มีเพื่อนมาอีกมีเพื่อนมาอีกอ๋อมาดีมาดีเออ
พันมีเป็นกำลังใจเอาเอาเท้ามาเป็นสู้ๆ
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเออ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 มาดีแล้วมาดีเฮ้ยมาดีมาดีเอ้ยเอ้ยเอ้ยได้แล้วไปไปเร็ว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 ไปเร็ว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 เอ้ย
เออสู้ๆเก้าอี้มันมาไงเนี่ย รอด้วย
เฮ้ยเฮ้ยมาเร็วมาเร็วโอ้ยโอ้ยโอ้ยขาทางโอ้ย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 ขาทางโอ้ยยิมนาสติกโอ้ยยิมนาสติกตัวอ่อนโอ้ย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 เฮ้ยประตูปิดแล้วโอ้ยเพื่อนเพื่อนขังเพื่อนไว้แล้วเฮ้ยนี่อะไรอ่ะใช้สลิงเหรอโอ้โหใช้สลิงใช้ยังไงก่อน
เออ มันจะบ้าเหรอใช้เท้าก่อนได้ไหมใช้เท้าก่อนได้
เฮ้ยใช้มือใช้มือไงเกาะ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 เดี๋ยวเดี๋ยวมือมือไขว่คว้าก่อนไขว่คว้าอึ๊บอึ๊บอับจะไม่ถึงไม่ถึงเฮ้ยถึงแล้วอ่าถึงแล้วอ่ะสลิงไปแล้วโยเจอดิโม
ไปไป ไป ไป
ยู
เย้
เอ้
ไปแล้ววู้ว้า
ย เอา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 ล่วงล่วงล่วงเดินมาทางนี้เดินมาทางนี้
ว เออ
เดินมาทางนี้เดินมาทางนี้
เออ เออ
โอ้ยจะจบไหมเนี่ยแบบเนี้ยโอ้ยโอ้ยจะรอดไหมเนี่ยเฮ้ยนี่มีร้านค้าแวะซื้อน้ำกินก่อนเอาเอาเอาร้านค้าไว้ที่หลังเอาร้านค้าที่ไว้ที่หลังเอาชีวิตเดี๋ยวเฮ้ยโอ้โหยังจะมีลื่นอีกเหรอ
เออ มีเงินแล้ว
มัน
โอ้ย
เดินก็ลำบากแล้วยังจะมีลื่นอีกเหรอ
เออ
โอ้ลื่นหิมะลื่นโอ้ยลื่นหิมะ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 โอ้ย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 มาดีอะมาดีเอาตามมาตามมา
เอ้ย เอ้ย
ตามมา
เอ้ย
ลื่น
เอ้ยเอ้ย
เฮ้ยโอ้มีจุดพักมีจุดพักเออมาพักตรงนี้ก่อนนะเออมาพักต้นไม้มาพักต้นไม้
เอ้ย รอด้วย
<laughs> ลื่นลื่น
มันจะไม่ได้เออ
มามาตาม
ได้แล้ว
มาเลยฮะมาเลยฮะ มาหาที่พึ่งโอ้ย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 มาดีฮะเกาะก่อนหาหาหาที่เกาะก่อนหาที่เกาะก่อนนะเกาะก่อนนะโอเคจะลื่นลื่น
แค่จะเป็นบ้ากับเกมนี้
เอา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 ทำไมตัวอ่อน
ดูสภาพกับดูสภาพมันมีกับพ่อชายไม่ต่างกันเลยนะฮะ ดูสภาพมันมีกับพ่อชายไม่ต่างกันเลยนะฮะ
โอ้ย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 มาดีแล้วมาดี
ว้าย
อุ้ยเขาให้เดินธรรมดาการเดินเป็นเรื่องง่ายๆอ่ะ
ง่ายๆเราไม่ตกหรอก
โอ้ยการเดินเป็นเรื่องง่ายๆ
เออง่ายๆเราไม่ตก
เฮ้ยจะเออจะเออจะเออจะโอ้อุ้ยอุ้ยเฮ้ยแวะแวะกินทาโก้แวะกินแวะแวะกินทาโก้ก่อนแวะกินทาโก้
โอ้ ย ไม่กินหรอก
เฮ้ยเฮ้ยกินทาโก้ได้ด้วย กิน กินทา
จับจับมากินได้กินได้
กินที
กินด้วยใช้เท้าดิแหละ
นี่นี่เอากินกินเอากินทาโก้ก่อนกินอ่าหายเหนื่อยหายเหนื่อยเราจะกินทาโก้ก่อน
กินเลย เอาเอาขาปิ้งเหรอขาปิ้งเอาขาปิ้งเอาขาปิ้งเอา
เออเอาขาไปปิ้งทำไมอ่ะกินทาโก้
เฮ้ยอย่าทีบดิ
เอาทาโก้หลุดมือ เฮ้ยไป
ทาโก้
ไปข้างหน้าดีกว่าไปข้างหน้าดีกว่าเออจะปึ๊บเออจะอืมมาดีฮะมาดีฮะอุ้ยไม่
เด พ่อชาน
ไม่มีใครหยุดเราได้ฮะเออมาดีโอ้ยโอ้ยโอ้ย
พ่อชาน
เอาเอา
คือจะบอกว่า
เอาเอาทำไมตัวอ่อน
พ่อชาน
เอา เอาทำไมตัวอ่อนอ่ะเอาอ๋อขามันร่วงโอ้ยช่วยด้วยขา ขาทะลุ ขาทะลุไอ้นี่ลงไปอ่ะขาทะลุสะพานอ่ะแล้วทำไงอ่ะเฮ้ยไม่ใช่ขาดิแขนดิอุ้ยเออจะเฮ้ยมาดีอ่ะ
มีจะช่วยอะไรพ่อชานได้ วิว เฮ้ยเฮ้ยเออ
อุ้ย อุ้ยแล้วทำไงอ่ะเอาเอาเอาขามันทะลุอ่ะ
สู้ๆฮะสู้ๆสู้ๆฮะ
ขามันทะลุอ่ะ
ไปช่วยเองจะไปช่วยเอง
อุ้ยทำไงอ่ะอุ้ยขาทะลุขาทะลุ เอ้ย เอ้ยจะ
ช่วยเองช่วยเอง
เอ้ย อืม
ช่วย
ขามัน เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยหมาดีเยอะหมาไอ้ไอ้ขาไอ้ขาเจ้ากรรมไอ้ขาเจ้ากรรมติดโอ้ยติดอยู่ในเงี้ยงเนี่ยโอ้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 ยฉันติด
สู้ๆฮะสู้ๆฮะ
โอ้ยโอ้ย I'm stuck I'm stuck
เป็น กำลังใจให้เป็นกำลังใจให้
<laughs> ฉันติด
เป็นกำลังใจให้ฮะเป็นกำลังใจให้
โอ้ยทำไงอะออกไม่ได้อะ
ช่วยด้วยค่ะมีก็ติดโอ้
เอ้ยเอ้ยไอ้โอ้ยยอมยอมมาเลยฮะมามาดีฮะโอ้กิ้งเอาก็ได้ฮะกิ้งเอาก็ได้นี่ไง
เนี่ยคือเมืองที่เกียจ
ลื่นมากมันบอกว่าลื่นมาก เมื่อกี้ยังไม่ลื่นมากดีเหรอเอ้ยเอาเอาเอาลื่นลื่น
พันหมีแทบจะลอยอยู่แล้วเลยพ่อจารย์
โอ้ยโอ้ย
พ่อจารย์ดูดูดูพ่อจารย์ดูดูดู
โอ้ย โอ้ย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 อันนี้มันก็ไม่เรียกเดินนะ
ดู
อันนี้ก็เรียกสไลด์ไปแล้วเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยโอ้ย
พ่อจารย์ดูปีดูปีดูปี
โอ้ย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 รอดโอ้ยฉันรอดมาได้
พ่อจารย์ดูพันหมีดูพันหมีดูพันหมี
โอ้โหเป็นไงโอ้โหสเก็ตน้ำแข็งลีลาสเก็ตน้ำแข็งลีลา
พ่อจารย์ดูพันหมีดูพันหมี
โอ้ยมาถึงด้วยเจ๋งอะ โอ้อันนี้อะไรอะโอ้โห ขึ้นบ้านต้นไม้โอ้โหขึ้นต้นไม้
มันจะบ้าเหรอไอคนสร้างเกม มันจะบ้าเหรอ
ถ้าใครจะให้เราเล่นต่อนะฮะเม้นบอกหน่อยนะฮะ
ได้
ชานเกมเมอร์